กับสวัสดีทุกทุกท่านในช่องทีเด็ดอาจารย์ อ่ากราบสวัสดีทุกทุกท่านในช่องทีเด็ดอาจารย์สองด้วยนะครับ วันนี้นะวันนี้วันจันทร์ที่ห้านะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ห้าเมษายนนะครับ วันนี้ก็จะมาให้ทีเด็ดฟุตบอลเหมือนเดิมนะครับ ทีเด็ดฟุตบอลเหมือนเดิมวันละสองตัวนะครับ วันละสองตัวนะครับ อ่าก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราอยู่กันในเว็บนะครับ เราอยู่กันในเว็บนี้เลยนะครับ UFABET แปดแปดห้า นะครับ ที่เราจะแทงนะครับ เว็บที่เราเล่นประจำนะครับ เว็บที่เราเล่นประจำนะครับ แล้วการเงินมั่นคงนะครับ การเงินชัวร์นะครับ อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะ เราไปสรุปผลบอลเมื่อวานก่อนเลยนะครับ เมื่อวานนี้นะก็ให้ไปที่สเปอร์นะครับ สเปอร์ทำได้นะครับ สเปอร์นะครับ ก็ จบไปด้วยผลเสมอสองประตูต่อสองครับ โดนนะครับ คู่นี้ก็เสียไปนะครับ คู่นี้ก็ตายไปนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับ ให้ไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็เข้านะครับ ชนะสองประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็เข้านะครับ คู่นี้ก็เข้านะครับ อ่า เท่ากับเมื่อวานนะครับ ก็ไม่ได้ไม่เสียนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ อ่ามาวันนี้นะครับ มาวันนี้นะครับ ก็จะมาให้ทีเด็ดสองตัวเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาให้ทีเด็ดสองตัวเหมือนเดิมนะครับ บอลพรีเมียร์ลีกนะครับ บอลพรีเมียร์ลีกกับคู่นี้เลยนะครับ บาร์เซโลนานะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านของ วูฟแฮมตันเปิดบ้านพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดก่อนเลยนะครับ อ่ะ เรามาดูผลงานของทั้งสองทีมนะครับหกนัดหลังสุดที่เจอกันนะครับ เป็นทางด้านของเวสต์แฮมชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับ เวสต์แฮมแพ้ หนึ่งศูนย์ นะครับ วูฟแฮมตันชนะ สามศูนย์ นะครับ แล้วก็วูฟแฮมตันชนะ สองศูนย์ นะครับ วูฟแฮมตันชนะ สองศูนย์ นะครับ เวสต์แฮมชนะ สี่ศูนย์ นะครับ อ่ะ แล้วเรามาดู หก นัดหลังสุดทางด้านของเจ้าบ้านเลยนะครับ วูฟแฮมตันนะครับ ชนะเซาแธมป์ตัน สองหนึ่ง นะครับ แล้วก็ชนะลีดมา หนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็เสมอนิวคาสเซิล หนึ่งหนึ่ง แพ้แมนซิตี้นะครับ แพ้แมนซิตี้ สี่หนึ่ง นะครับ เสมอแอสตันวิลล่า ศูนย์ศูนย์ นะครับ อ่า แล้วก็แพ้ลิเวอร์พูล หนึ่งศูนย์ นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดู หก นัดหลังสุดทางด้านของ เวสต์แฮมยูไนเต็ดก่อนเลยนะครับ ชนะเชฟฟิลด์ สามศูนย์ นะครับ แล้วก็ชนะสเปอร์ สองหนึ่ง นะครับ แพ้แมนซิตี้ สองหนึ่ง นะครับ อ่า แล้วก็ชนะลีด สองศูนย์ นะครับ แพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หนึ่งศูนย์ นะครับ เสมออาร์เซนอล สามประตูต่อสาม นะครับ อ่า วันนี้นะครับ ราคาคู่นี้นะครับ ก็อยู่ที่ราคาเสมอนะครับ ราคาเสมอนะครับ คู่นี้นะครับ ก็ให้ไปที่ นี่ให้ไปที่คู่ ให้ไปที่เวสต์แฮมนะครับ ให้ไปที่เวสต์แฮมนะครับ เวสต์แฮมนะครับ ราคาเสมอนะครับ อ่า คู่นี้นะครับ เราก็เปิดฉากมาด้วยที่ให้ไปที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ อ่า แล้วเรามาดู แล้วเรามาดูนะครับ เรามาดูบาร์ของทางด้านของบาร์เซโลนา ก่อนเลยนะครับ บาร์เซโลนานะครับ ราคานะครับ ต่อสองลูกนะครับ หรือสองลูกครึ่งน้ำล้นนะครับ อ่า เรามาดูผลงานของ บาร์เซโลนาหรือของทั้งสองทีมก่อนเลยนะครับ อ่ะ เจอกันนะครับ หก นัดหลังสุดนะครับ เป็นทางด้านของ บาร์เซโลนาแพ้ หนึ่งศูนย์ บาร์เซโลนาชนะ หนึ่งศูนย์ แล้วก็บาร์เซโลนานะครับ ชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วบาร์เซโลนาก็ชนะ ห้าหนึ่ง นะครับ อ่า แล้วบาร์เซโลนาก็ชนะ หนึ่งศูนย์ แล้วบาร์เซโลนาก็ชนะ สามศูนย์ นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของผลงานของ บาร์เซโลนาก่อนเลยนะครับ บาร์เซโลนาก็ชนะเซบีย่ามา สองศูนย์ นะครับ แล้วก็ชนะเซบีย่ามา สองศูนย์ นะครับ อ่าแล้วก็ชนะมา สองศูนย์ นะครับ แล้วก็เสมอปารีสมา หนึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็ ชนะมา สี่หนึ่ง นะครับ แล้วก็ชนะเรอัลโซเซดาดมา หก ประตูต่อหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของทีมมาเยือนในวันนี้ก่อนเลยนะครับ เสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับ หกนัดหลังสุดนะครับ แล้วก็แพ้เรอัลมาดริด หนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็เสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับ อ่ะแล้วก็ชนะมา สองหนึ่ง นะครับ เสมอ ศูนย์ศูนย์ เสมอเซบีย่า หนึ่งหนึ่ง นะครับ อ่า คู่นี้นะครับ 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 ก็เป็นทางด้านของบาร์เซโลนานะครับ เปิดบ้านนะครับ เปิดบ้านนะครับ พบ อ่า ราคานะครับ ก็อยู่ที่ราคา สอง ลูก นะครับ สอง ลูกแล้วก็ สอง ลูกครึ่งนะครับ สอง ลูกแล้วก็ สอง ลูกครึ่งนะครับ คู่นี้นะครับ ก็จะให้ไปที่บาร์เซโลนานะครับ ต่อ สอง ลูกครึ่งเลยนะครับ ต่อ สอง ลูกครึ่งเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ฟอร์มบาร์เซโลนากำลังดีนะครับ อ่า แล้ววันนี้นะครับ วันนี้นะครับ ก็ให้ไปที่ สอง คู่นะครับ ให้ไปที่เวสต์แฮมยูไนเต็ด อีกคู่หนึ่งให้ไปที่บาร์เซโลนานะครับ อ่า ท่านใดนะครับ สนใจที่อยากเล่นนะครับ สนใจที่อยากสมัครเล่นนะครับ เว็บดีๆแบบนี้ห้ามพลาดนะครับ ที่ไลน์นะครับ แอท ยู เอฟ เอ บี อี ที แปดแปดห้า นะครับ อ่า ท่านใดสนใจที่อยากสมัครก็ไปสมัครเล่นได้เลยนะครับ โปรโปรโมชั่นมากมายนะครับ โปรโมชั่นที่หนึ่งนะครับ สมัคร สามร้อย รับฟรี หนึ่งร้อย บาทนะครับ ไม่ต้องทำเทิร์นใดๆทั้งสิ้นนะครับ ส่วนโปรโมชั่นที่สองนะครับ สมัคร หนึ่งพัน ฟรีชุดกีฬา หนึ่ง ตัวนะครับ อ่า สมัคร หนึ่งพัน ฟรีชุดกีฬา หนึ่ง ชุดนะครับ อ่า ท่านใดนะครับ สนใจที่อยากสมัครนะครับ ก็ไปสมัครกันได้นะครับ อ่า ไปสมัครแล้วนะครับ ก็อย่าลืมแจ้งนะครับ ว่ามาจากช่อง YouTube ของทีเด็ดจันสองนะครับ ทีเด็ดอาจารย์สองนะครับ อ่า วันนี้นะครับ ก็ให้ไปสองตัวนะครับ ให้ไปสองตัวนะครับ วันนี้นะครับ ก็ วันนี้นะครับ อาจารย์สองก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกทุกท่านที่รับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ